สวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอย วี ไอ พี และสรุปผลหวยฮานอยประจำงวดวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมก่อนอื่นนั้น กระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้น จะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับผลหวยฮานอย วี ไอ พี ประจำงวดวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมครับเลข ห้า ตัวออก สาม เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ห้า สาม เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ห้า เลข สาม ตัวบนออก ศูนย์ เจ็ด ห้า ศูนย์ เจ็ด ห้า เลข สอง ตัวบนออก เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เลข สอง ตัวล่างออก ห้า สี่ ห้า สี่ครับเรามาดูสรุปผลหวยฮานอยประจำงวดวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมกันครับหวยฮานอยเฉพาะกิจเลข สาม ตัวบนออก สอง สอง เจ็ด เลข สอง ตัวล่างออก สาม สี่ หวยฮานอยพิเศษเลข สาม ตัวบนออก เจ็ด เก้า เจ็ด เลข สอง ตัวล่างออก หนึ่ง ศูนย์ หวยฮานอยธรรมดาเลข สาม ตัวบนออก แปด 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 เลข สอง ตัวล่างออก สาม แปด สาม แปด ครับทุกท่านโชคดีมีชัยถูกผลหวยฮานอยกันทุนหน้าพรุ่งนี้มาพบกันใหม่นะครับวันนี้มีผลหวยลาวพัฒนาด้วยนะครับเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปครับ